มิเรโดโอโอลาลาลาเจ้าเป็ดสองขา เดินมาแต่ไกล ครูอิ๋วรีบบอกให้มาดูเร็วไว เจ้าเป็ดดีใจ ร้อง ร้องไงคะ กับกับกับพี่เป็ดร้องกับกับกับนะคะวันนี้ครูอิ๋วมากับพี่เป็ดสองตัวค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง วันนี้ครูอิ๋วบอกแล้วว่าครูอิ๋วมากับพี่เป็ดสองตัวนะคะแล้วครูอิ๋วก็มาชวนเด็กๆนับจำนวนสองด้วย สอง หนึ่งสองนับได้สองมีค่า สองเอาปากกว้างๆเลยค่ะและออกเสียงดังๆสองออกเสียงดังๆเหมือนครูอิ๋วเลยนะคะเด็กๆค่ะ ออกเสียงดังๆหรือยังสอง นะคะ เด็กๆจ๋าน่าตื่นเต้นมากเลยวันนี้ครูมากับกระดานวิเศษด้วย มาดูค่ะว่ากระดานวิเศษของครูอิ๋วมีอะไรนะ จึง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  จึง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  อ่า ครูอิ๋วมี พี่บล็อกสองกล่องหนึ่งสอง หนึ่งสองนับได้สองมีค่าสอง พี่รถตามมาอีกแล้ว มาแค่หนึ่งคันค่ะนับได้หนึ่ง ต่อไปค่ะพี่ตุ๊กตาหมีตามมาตั้งสองตัวเนี่ยค่ะหนึ่งสองนับได้สองแต่พี่กระดานวิเศษบอกครูอยู่ว่า ให้ลากไปหาเลขสองแค่จำนวนสองเท่านั้นค่ะเด็กๆจ๋าเรามาลากพร้อมกันช่วยครูอิ๋วหน่อยแล้วเด็กๆจ๋า น้องปีเตอร์ นะโมครับ น้องพลาวน้องอลินน้องอโป มาช่วยลากครูอิ๋วหน่อยแล้วอันไหนที่ลากไปหาจำนวนสองคะกล่องใช่ไหมเอ่ยเพราะกล่องมาสองชิ้นค่ะลากเลยค่ะจับดินสอสามนิ้วควบคุมนิ้วมือของเราขึ้นไปค่ะประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาให้ได้อ่าโอเคปึ้ง เจอแล้วค่ะพี่กล่องของเราต่อไปพี่รถตามมาหนึ่งคันจำนวนหนึ่งลากไหมคะไม่ลากค่ะเพราะเรานับสองไปหาพี่ตุ๊กตาหมีกันดีกว่าหนึ่งสองลากพี่ตุ๊กตาหมีไหมคะลากทุกพี่ตุ๊กตาหมีด้วย พี่ตุ๊กตาหมีกระซิบคุยอยู่ว่า ลากด้วยครูอิ๋วลากด้วยอ่าจับดินสอสามนิ้วค่ะควบคุมนิ้วมือของตัวเองให้ได้ประสานสัมพันธ์มือกับตาลากมาเลยค่ะพี่ตุ๊กตาหมีเย้ พี่ตุ๊กตาหมีดีใจซะงั้นนะคะเด็กๆจ๋าดูในหนังสือเรียนของเราดีกว่าค่ะเหมือนกับของครูอิ๋วไหมเอ่ยเหมือนกันเลยค่ะดูค่ะเห็นหรือยังคะมีเลขสองเหมือนครูอิ๋วด้วย ของเด็กๆนะคะเพิ่มมาก็คือเขียนตามรอยประเพราะเด็กๆต้องฝึกฝนซ้ำๆเขียนบ่อยๆนะคะอ่าหน้าที่สิบสองท่านผู้ปกครองขาหน้าที่สิบสองนะคะท่านดูแลให้เด็กๆด้วยนะคะให้เด็กๆทำซ้ำๆบ่อยๆคิดเป็นทำเป็นนะคะแล้วก็เรียนรู้เป็นด้วยนะคะแล้วก็เป็นการเพิ่มทักษะให้กับเด็กๆด้วยฝึกฝนเขียนซ้ำๆย้ำๆเขียนบ่อยๆนะคะเพื่อ กล้ามเนื้อมือเด็กๆจะได้แข็งแรงประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาจะได้ดีขึ้นนะคะเพิ่มทักษะสมองนะคะเด็กๆจ๋า ลากเส้นหม่อนของครูอิ๋วเลยมีพี่บล็อก มีพี่รถแล้วก็มีพี่ตุ๊กตาเด็กๆลากเหมือนที่ทำพร้อมกับครูอิ๋วเมื่อกี้เลยนะคะในหน้าที่สองทำเสร็จแล้วเป็นยังไงคะเหมือนเดิมเลยค่ะถ่ายรูปนะคะส่งมาในกลุ่มไลน์ของเราถ่ายมาให้ครูอิ๋วดูหน่อยว่าเด็กๆทำถูกหรือเปล่านะคะท่านผู้ปกครองขา ท่านควบคุมดูแลเฉยๆนะคะให้เด็กๆทำเองนะคะฝึกฝนเองทำเองค่ะเด็กๆจ๋าคลิปต่อไปมาเจอกับเรื่องอะไรกับครูอิ๋วเด็กๆรอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ครูอิ๋วไปรอตรวจงานเด็กๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะ